สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปไลฟ์ PD Talk ของวันที่ 30 มิถุนายนที่เพิ่งไลฟ์จบไปนั่นเองนะคะสำหรับเปิดมาเริ่มต้นนะคะ คุณอีควานหรือว่าคุณ PD เนี่ยก็ได้โชว์ว่าหัวข้อในวันนี้เขาจะพูดด้วยกัน 4 เรื่องค่ะ นั่นก็คืออัปเดตในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน แล้วจากนั้นก็จะปิดจบด้วยสรุปนะคะ โดยอันดับแรกค่ะ เขาก็เริ่มต้นกันที่อัปเดตในเดือนกรกฎาคม คุกกี้ตัวแรกที่จะเข้ามานะคะ ก็คือคุกกี้ Mellow Bunny ค่ะ โดยตัวนี้นะคะเป็น special ค่ะ แล้วก็เป็นแนวหลัง support ซะด้วย และทุกคนเนี่ยสามารถไปรับได้ที่ศาลาแห่งคำสัญญานะคะ โดยตัวนี้จะเข้ามาเป็นตัวที่ 4 ค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นคุกกี้ตัวใหม่นะคะ โดยในเดือนกรกฎาคมนะคะ ตัวที่เราจะสามารถกาชาได้ก็จะมีเลมอนคุกกี้แล้วก็คุกกี้ส้มนั่นเองค่ะ และในเดือนที่ 8 นะคะ เดือนสิงหาคมเราก็จะสามารถกาชาตัวคุกกี้รสมะนาว แล้วก็คุกกี้รสเกรปฟรุตได้ค่ะ และจากนั้นนะคะก็จะมีการเพิ่ม Event Story เข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาจะมีการปรับปรุงรางวัลด้วยนะคะ อันนี้นะคะใช้ชื่อไทยว่าเกาะหมู่ดาวชวนฝันค่ะ โดยเขาจะมีให้เรา 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือเกาะกาแล็กซี่ที่เราสามารถปรับแต่งได้ อีกแบบก็คือเกาะแห่งความทรงจำค่ะ โดยเราไม่สามารถปรับแต่งได้นะคะ จะเป็นแบบที่เกมสร้างมาให้เราไว้อยู่แล้วค่ะ ในส่วนของเกาะแห่งความทรงจำนะคะ เราก็จะสามารถเลือกคุกกี้ไปทำ quest หรือว่าทำอีเวนต์ได้ค่ะ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วเราก็จะต้องพยายามเติมเต็มแถบเหลืองให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อใช้ในการเป็น recipe ตกแต่งเกาะกาแล็กซี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีการเพิ่มของตกแต่งค่ะ โดยเราเนี่ยก็สามารถตกแต่งเกาะของเราหรือว่าเพิ่มทะเล เพิ่มหาดทราย เลือกเพลงได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี No Magic Powder ด้วยค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าใช้ชื่อไทยว่าอะไรนะคะ แต่คุณสมบัติของสิ่งนี้ก็คือเราสามารถใช้ไปที่ของตกแต่งที่เรามีค่ะ และของตกแต่งของเราเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนรูปร่างนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็น costume สำหรับเรา Special Cookie ค่ะ โดยตรงนี้นะคะ คุณ PD ก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถกาชาได้ 1 ครั้งต่อ 1 วันไปเลยฟรีๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของ costume ฤดูฝนค่ะ อันนี้ก็น่ารักอีกแล้วนะคะ เป็นรูปกบเนาะน่ารักมาก โดยอันนี้ก็จะเป็น skin ของคุกกี้เช่นกันค่ะ และในอาณาจักรของเรานะคะ ต่อมาก็จะมีระบบที่เราสามารถเซตว่าอาณาจักรของเราเนี่ยเป็นตอนกลางคืนได้ค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าเราเซตว่าให้อาณาจักรเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนประมาณ1 ทุ่ม ดังนั้นพอเราเข้าเกมไปเนี่ยอาณาจักรเราก็จะมืดเลยนะคะ โดยตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปเซตได้ตามที่เราต้องการค่ะ และคุกกี้เทพอัศนีของเราค่ะ ก็มีแยมสโตนเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยอันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆนะคะ เป็นเอฟเฟกต์ที่โหค่อนข้างจะอลังการงานสร้างมากค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกาชาสำหรับ Legendary ทั้งหลายค่ะ ทุกคนก็สามารถไปกาชากันได้นะคะ แล้วก็มินิเกมใหม่ค่ะ อันนี้เป็นมินิเกมในจัตุรัสแบบที่เราเคยตัดต้นถั่ว ถ้าหากว่าใครมาทัน อันนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นต้นถั่วนะคะ อันนี้เขาก็เปลี่ยนลักษณะต้นไปนิดหน่อยนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆว่าซุงเนาะ แล้วก็ในส่วนของอาทิตย์ที่2เนี่ยเขาก็จะมีระบบใหม่เข้ามานะคะ โดยแบ่งเป็น Hardwood ก็คือสามารถตัดได้โดยการแตะไปที่หน้าจอฝั่งเดียวเนี่ย4ครั้ง หรือว่าแตะทั้งสองฝั่งพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะมี Fever Time นะคะ โดยเราจะสามารถเก็บตัวอักษร TREE นะคะ ก็คือคำว่า tree ต้นไม้ ถ้าเราเก็บได้แล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นตัดอัตโนมัติในเวลาที่เกมกำหนดไว้ค่ะ ต่อมาเป็น camping นะคะ ใน camping เนี่ยเราสามารถชวนเหล่าคุกกี้ที่เราชอบนะคะ เข้ามาตั้งแคมป์ด้วยกันได้ โดยใน camping เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมินิเกมเช่นกัน เท่าที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีการปิ้งมันเผาปิ้งมาร์ชเมลโล่ต่างๆนะคะ โดยทำตามใบสั่งที่คุกกี้ต้องการค่ะ อื่นๆในอัปเดตนี้ก็จะมีเป็น Cake Tower ค่ะ โดยเพิ่มเป็นชั้นที่ 200 ทีมสำรวจความผิดพลาดนะคะ ตรงนี้เราสามารถใช้ time skip ได้ด้วยค่ะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเล่นตลอดใช่ไหมคะ ตรงนี้เรา skip ได้ใช้ไอเทมได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฤดูการค้าค่ะ เราเนี่ยควรจะเก็บของ 5 อย่างในรูปที่ 4 เอาไว้เยอะๆนะคะ น่าจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับอันนี้รออยู่ค่ะ ต่อมาเดือน August ค่ะ ก็คือเดือนสิงหาคม ตรงนี้นะคะก็จะมีคุกกี้เข้าใหม่อีก 2 ตัวค่ะ มาในรูปแบบของพ่อค้าแม่ค้าที่มากับท่าเรือนะคะ โดยอันแรกเนี่ยภาษาเกาหลีใช้คำว่าคุกกี้ชายเชลนะคะ เชลที่แปลว่าหอย คือตรงเนี้ยขอบอกสั้นๆว่าคือคนเกาหลีเนี่ยมีการใช้เปลือกหอยเนี่ยในการทำศิลปะนะคะ ซึ่งเช่นสมมุติเป็นตู้ไม้เนี่ยสีดำนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเปลือกหอยที่เป็นคล้ายๆว่าเรืองแสงวิบวับวิบวับเป็นลวดลายนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคุกกี้ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งนั้นนะคะ ดูจากอาวุธที่ใช้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นคุกกี้มันจูค่ะ อันนี้ก็เป็นชื่อของขนมนะคะ แล้วก็ในส่วนของเดือนนี้ทุกคนก็จะได้กาชาคุกกี้มะนาวแล้วก็คุกกี้เกรปฟรุตอย่างที่เราบอกไปด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นคอนเทนต์อันใหม่ค่ะ ก็คือ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยจะใช้คำว่าอะไรขออนุญาตแปลว่าเส้นทางแห่งเกียรติยศไปก่อนนะคะ โดยตรงนี้นะคะเราจะมีเรือเป็นของตัวเองค่ะ เราสามารถนำไปสำรวจแล้วก็ค้าขายในเกาะต่างๆได้นะคะ จากภาพเราจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องๆถูกไหมคะ ตรงนี้ค่ะเราก็เหมือนจะต้องเดินไปตามช่องนะคะ แล้วก็พยายามในการซื้อมาขายไปเรื่อยๆ ให้เรามีกำไรให้มากที่สุดค่ะ โดยแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีราคาเป็นของตัวเอง แล้วเราก็อาจจะต้องวางแผนก่อนนะคะ เพื่อให้ค้าขายได้กำไรได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ในแต่ละ turn ที่เราไปเนี่ย สภาพแวดล้อมต่างๆ ราคาหรือว่าอุปสรรคต่างๆ ที่เราต้องเจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะต้องทำการเลือกกัปตันของเรา แล้วก็ในแต่ละกัปตันเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เราจะได้รับด้วยค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถตั้งชื่อเรือของเราได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยน skin ให้เรือได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการปรับปรุงเกาะ Tropical Soda ค่ะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันยากมากๆนะคะ ในการเปิดทุกเกาะให้เต็มใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะทำการลดเวลาแล้วก็จำนวนไอเทมที่ต้องใช้ลงนะคะ จากที่ PD บอกเนี่ยอยากจะบอกว่าให้ทุกคนเก็บ แผนที่แล้วก็กล้องส่องทางไกลที่จำเป็นจะต้องใช้ไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปใช้ในการค้าขายทางเรือในอัปเดตคอนเทนต์ใหม่เมื่อกี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็น My Cookie Adventure แบบใหม่ค่ะ โดยตรงนี้จะมีการตีเหล็กเพิ่มเข้ามาค่ะ โดยเราจะสามารถสร้างอาวุธของเราได้นะคะ แล้วก็เขาก็มีการปรับปรุงเรื่องการ control เช่น เมื่อก่อนเนี่ยเราเดินไป Attack พร้อมกันไม่ได้นะคะ ตอนนี้สามารถทำได้แล้วค่ะ แล้วก็สามารถ Target แบบ auto ได้ แล้วก็เพิ่มระยะโจมตีด้วยค่ะ แล้วก็จะมี New Equipment ด้วยนะคะ เป็น Accessory ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถได้รับของรางวัลเป็น Icing ได้ด้วยนะคะ และอันนี้ก็เป็นอันที่มีคนมาถามว่าจริงหรือเปล่าที่ PD จะแจก Beast นะคะ คำตอบก็คือจริงค่ะ โดยเขาจะแจกกล่องให้เราเลือกระหว่าง Mystic Flower หรือ Burning Spice นะคะ และเราสามารถเลือกได้เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นค่ะ ในอนาคตนะคะก็จะมีเวอร์ 2 และเวอร์ 3 ตามมาอีกเช่นกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีที่สุดเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ไม่มีตัว Beast นะคะ เพราะบางทีบางด่านมันจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ แล้วก็ถ้าไม่มีมันผ่านไม่ค่อยได้นะคะ ดังนั้นทุกคนอย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ แนะนำให้ล็อกอินมาในช่วงเวลาที่กิจกรรมนี้กำลังมานะคะ เป็นอัปเดตในเดือนที่ 8 นั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่รอมานานนะคะว่าทำไม Mystic Flower ไม่มีธีมของตัวเองสักที ตอนนี้มีแล้วนะคะ เป็นน้ำพุกับปราสาทกำลังจะมาค่ะ อัปเดตอื่นๆนะคะ เพิ่มเลเวลของสมรภูมิแห่งการพิสูจน์ค่ะ Arcade Arena แล้วก็ มินิเกมในจัตุรัสนะคะ เป็นเกมใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นกันนะคะ ต่อมาเดือนกันยายนค่ะ จะมีเนื้อเรื่องใหม่เกี่ยวกับคณะนักบุญเพสทรีนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุกกี้แม่มดค่ะ เขาบอกว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับคุกกี้แม่มดแห่งความมืดกำลังจะมาถึงค่ะ และเนื้อเรื่องในอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของศึกนั้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคุกกี้ตัวใหม่ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกค่ะว่าเป็นคุกกี้อะไร อันนี้ก็เป็นภาพที่บอกใบ้เป็นในๆนะคะ ว่าธีมจะเป็นอะไร โดย PD บอกว่า มีคุกกี้บางตัวนะคะที่ไล่ตามความจริงของโลก แต่คุกกี้ตัวนี้ได้ไปถึงความจริงนั้นในที่สุดค่ะ ก็อยากรู้มากๆเลยนะคะว่าคุกกี้ตัวนี้ เป็นตัวอะไรแล้วก็มีผลอย่างไรต่อเนื้อเรื่องค่ะ ท่าทางจะเป็นตัวที่สำคัญมากๆ โดยคุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่เตรียมพิธีกรรมอยู่ในคณะนักบุญเพสทรีนั่นเองนะคะ และต่อมานะคะ จริงๆที่เกาหลีอ่ะมีดราม่าเยอะมากๆเกี่ยวกับ guild battle นะคะ และ PD ก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะปรับปรุงใหม่ ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยที่ รายการปรับปรุงนะคะ อันแรกค่ะ คุกกี้ระดับสูงเนี่ยจะมีได้แค่1ตัวค่ะใน guild battle ตัวอย่างนะคะที่ PD ทำมาก็คือเช่น Ancient Beast Legendary หรือ Dragon ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมีได้แค่1ตัวเท่านั้น แล้วก็ tier ใหม่ค่ะที่จะเพิ่มเข้ามานะคะ โดย ยังไม่รู้ว่าเป็น tier อะไร แล้วก็มีการอัปเกรดรางวัลของ guild battle เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีการปรับปรุงบอสค่ะ ตัวอย่างเช่น ตัวแท่งหลุมศพที่หล่นลงมาเนี่ยเลือดจะเท่ากันในทุกๆเลเวลนะคะ และรูปด้านขวานะคะก็คือเขาเนี่ยพยายามจะทำให้สกอร์แต่ละบอสเนี่ยมัน balance กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะบางตัวก็ได้ต่ำมาก บางตัวก็ได้สูงมากค่อนข้างโดดไปโดดมาค่ะ แล้วก็จากเดิมนะคะที่เราจะได้3 ticket ต่อวันจะเปลี่ยนเป็นทุกคนเนี่ยจะได้ทั้งหมด 18 ตั๋วไปเลยนะคะในวันแรกค่ะ แล้วก็สามารถใช้ time skip ได้ด้วยนะคะ มีการพัฒนาปรับปรุงเอฟเฟกต์ที่ทำให้รบกวนผู้เล่นขณะเล่นค่ะ แล้วก็ มีเพิ่มทีม preset นะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ อันนี้นะคะเป็น Boss Skill ตัวใหม่ค่ะ โดยสไตล์ก็จะเป็นแนว steampunk นะคะ เป็นแนว machine ค่ะ ก็คือเครื่องจักรกลเป็น steampunk ตัวนี้จะเป็น multi-hit นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถโจมตีได้หลายๆส่วนของบอสค่ะ เช่นหัวแขนหรืออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ จากบอสนะคะที่มี3ตัวตอนนี้เราก็จะเป็น4ตัวค่ะ แต่ว่าในแต่ละซีซั่นเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้แค่3ตัวเท่านั้น แล้วก็จะมีการปิดเพื่อปรับปรุงอีกครั้งด้วยนะคะ และต่อมาค่ะเป็นการปรับปรุงต่างๆ เช่น กิลกาชาค่ะ ตรงนี้เขาจะปรับปรุงเป็นให้มีของรางวัลเพิ่มมากขึ้น guild level นะคะ ก็จะปรับปรุงอีกเช่นกัน ทำการปรับปรุงการ donate ของรางวัลให้กับกิลแล้วก็การเช็คชื่อแบบ automatic ค่ะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์กิลแบบใหม่ด้วยนะคะ ก็คือทุกคนในทีมเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าร่วมค่ะ และเนื้อหาก็จะเป็นการร่วมมือระหว่างสมาชิกในกิลนะคะ โดยเขาบอกว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายเล่นง่าย แล้วก็ได้ของรางวัลเยอะค่ะ คุกกี้นางฟ้าทะเล แยมสโตนก็ได้รับการปรับปรุงหรือว่า buff ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ และเขาบอกว่าในส่วนของ Legendary ตัวอื่นเนี่ย ก็จะมีการปรับปรุงขึ้นมาอีกในอนาคตค่ะ ตัวอย่างอื่นๆนะคะ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคณะนักบุญเพสทรีทั้งหมดค่ะ โดยจะเป็นอีเวนต์ต่างๆ และในส่วนสรุปของ PD นะคะ มีประโยคนึงที่ PD พูดขึ้นมาค่ะว่า เรื่องราวของ Holly Berry นั้นยังไม่จบค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตรงนี้ PD หมายความว่าอะไร แล้วก็เนื้อเรื่องในอนาคตเนี่ยจะมีเกี่ยวกับ Holly Berry อีกใช่หรือไม่ ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของ Silent Salt กับ Saint Lily นะคะ เนื้อเรื่องจะมีการอัปเดตในตอนประมาณปลายกันยายนค่ะ ซึ่งจากที่ดูภาพที่ PD ให้ไว้นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าก็ค่อนข้างคล้ายกับอัปเดตคณะนักบุญเพสทรีอยู่พอสมควรนะ แล้วก็คล้ายกับธีมสีของ Silent Salt ด้วย เนื้อเรื่องน่าจะมีความเกี่ยวโยงกันแน่นอนนะ โดยเฉพาะปมเรื่องการตามหาความจริงค่ะ เอาจริงๆคิดว่าไอตอนอัปเดตคณะนักบุญเพสทรีอ่ะ น่าจะเป็นอัปเดตที่สำคัญพอสมควรนะ เพราะว่าเซนลิลี่อ่ะเป็นคนที่ต้องการตามหาความจริงใช่ไหมคะ แต่ว่ากลายเป็นมีคุกกี้ตัวหนึ่งอ่ะที่ได้ไปถึงความจริงนั้นก่อนแล้ว แสดงว่าน่าจะต้องสำคัญกับเนื้อเรื่องถัดไปมากๆเลยนะ คนคิดเห็นยังไงบ้างคะ และในท้ายสุดนะคะของทุก PD Live แน่นอนค่ะว่าก็ต้องมีคูปองนะคะสำหรับคนที่ดูจนถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนำคูปองไปกรอกกันนะคะ ของรางวัลก็ดีมากๆค่ะ ใช้ได้ถึงวันที่ 21 เดือนสิงหาคมนะคะ ก็อย่าลืมกรอกให้ทันเวลา และสำหรับ PD Talk นี้ก็คงสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ